สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะลองมาใช้รถแมคโครนะครับ ลากรถกระบะดู นะครับ รถคันนี้นะครับ น้ำหนัก ที่ศูนย์สเปครถบอกมานะครับ คือ หนึ่งจุดหก ตัน นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอารถ บังคับคันนี้ที่ทำขึ้นมาล่าสุด เป็นระบบไฮดรอลิกงานช่างถานะครับ เราจะลองเอามาลากรถกระบะ ที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งจุดหก ตัน ดู ว่าจะลากไปหรือไม่ไปนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับ เราจะลองกันเลยนะครับ อ้าวลองดู นี่นะครับ มาแล้วนะครับ มาจริงๆนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ อันนี้ที่ที่ทำเหล็กกั้นไว้นะครับ การรถไหลทับแมคโครนะครับ คือน้ำคือแมคโครคันนี้นะครับ สามารถลากรถกระบะที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งจุดหก ตันได้สบายๆเลยนะครับ ฮะ เหล็กมันอยู่ข้างใต้นะ <laughs> จะไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดมอเตอร์ให้ดูนะครับว่า ไซส์ประมาณไหนนะครับดูนะครับ มอเตอร์นะครับ โอ้โหมอเตอร์เดี๋ยวนะครับเห็นไหมชัดไหม เจ็ดเซนนะครับเห็นไหมครับ เจ็ดเซนนะครับ ยาวเจ็ดเซน กว้าง โอ้โหขอขยับแบตหน่อย จะดูว่ามอเตอร์มันใหญ่ขนาดไหน <laughs> มอเตอร์ใหญ่มาก นะครับเดี๋ยวดูความ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า เนี่ยเหรอ
ใช่ประมาณ
มอเตอร์แปดสิบห้านะครับแปดสิบห้า
ห้ามิล
แปดสิบห้ามิลนะครับซึ่งความโตของมอเตอร์นะครับ ยาวก็เจ็ดสิบมิลโอ้ใหญ่มากเมื่อเทียบกับปั๊มใหญ่ <laughs> นี่คือปั๊มที่เห็นกันใหญ่ๆนะครับ เทียบกับมอเตอร์ มอเตอร์นะครับนี่คือ โหคันนี้ใหญ่จริงใหญ่จริง บูมนะครับดูบูมใช้กี่มิลนะครับเอ้ยไม่ใช่บูมเอ่อกระบอก กระบอกบูมนะครับ กระบอกอยู่ที่ ยี่สิบแปด ช่างท่ากระบอกเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้ามิล กระบอกยี่สิบห้ามิลครับอันนี้มันไม่ค่อยชัด โอ้โห ยี่สิบห้ามิลกระบอก ทั่วไป กี่มิลครับ กระบอกใหญ่มากนะครับส่วนแทร็กนี่ก็ใช้ที่เอ่อ แทร็กนี่นะครับ ใช้ที่ เอ่อ เจ็ดเซนครึ่งนะครับ น่าจะใช่ โอ้ยนี่มันเป็นค่านิ้ว แท็กเจ็ดเซนครึ่งใช่ไหม หกจุดห้า อ๋อ หกสิบห้ามิลนะครับแท็กหกสิบห้ามิล เป็นแท็กเหล็กหกสิบห้ามิลโอ้โหบุ้งกี บุ้งกีนะครับ ดูบุ้งกีโอ้โหเทียบกับมือผมเล็กไปเลยครับ เล็กไปเลย ก็คือตัวนี้ก็เป็นคัน ใหญ่นะครับใหญ่มากๆดูแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่ ใหญ่สะใจมากๆนะครับ สำหรับตัวนี้แต่ยังไม่เสร็จดีนะครับบอดี้ยังไม่เสร็จ ก็กำลังเริ่มเรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลังทดสอบระบบ กันอยู่นะครับ ครับนี่คือการขุดนะครับขุด ขุดลงไปลึกขนาดไหนก็ดูที่ผมยืนนะครับ ที่ผมยืนนะครับขุดลงไปลึกขนาดไหน นี่ครับ โอ้โหขนาดนี้เลยครับ คันนี้เป็นคันค่อนข้างใหญ่ส่วนน้ำหนักไม่ต้องพูดนะครับคันนี้น่าจะ สี่สิบไปแล้วครับผมว่าน่าจะสี่สิบไปแล้วนะ เพราะคันที่แล้วที่ช่างอยู่มันสามสิบ ปลายๆแล้วครับ มีแค่ ยังไม่มีบอดี้นะครับ ตัวนี้น่าจะ น่าจะสี่สิบแล้วครับ ลักษณะแล้วใหญ่มาก ใหญ่ มากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้